อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพจะพัฒนา อนาคตให้สดใส มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้องกลัวอดตาย จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียนรู้ให้เข้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาสิทธิรักษ์ เป็นตัวแทนแผนกวิชาการบัญชีค่ะ เราไปชมบรรยากาศบนแผนกวิชาการบัญชีกันเลยค่ะ
อนาคตไกลแน่นอน ช่างก่อสร้างช่างอีเล็ก ช่างเชื่อมไม่เดือดร้อนเกษตรสัมพันธ์ยังมีฉันและเธอ สาวพาณิชย์ก็ไม่ต้องไปคิดมาก บัญชีอาจจะยากปวดหัวสักนิดหนึ่ง คหกรรมการตลาดยังคิดถึงศิลปกรรมยังคำหนึ่ง เราจะก้าวเดินไปพร้อมกัน อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดี ให้คนดีไปสร้างชาติให้คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณเต้งยี่ผู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phetploydarin Suranapetthong เป็นตัวแทนแผนกวิชาการบัญชีค่ะ พี่น้ำคะ เรียนจบบัญชีสามารถทำงานอะไรได้บ้างคะ
นักบัญชี ผู้ตรวจสอบทางการบัญชี ที่ปรึกษาทางการเงิน ครูหรืออาจารย์ค่ะ
ตัวอย่างศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพเวียงสระที่ประสบความสำเร็จ
อนาคตให้สดใส มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้องกลัวอดตาย จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียน
มาเรียนบัญชีกันเยอะๆนะคะ